อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดลาบไก่แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดลาบไก่ก็ต้องมาเลาะเอาหนัง เอาเนื้อเครื่องในออกมาก่อนค่ะ ส่วนกระดูกจะเอาไปต้มซดน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เลาะเอาเนื้อออกมาค่ะ เนื้อนี่เอาออกมาแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปสับค่ะ สับเรียบร้อยแล้วก็สิเอาบักนาวค่ะ เอาน้ำบักนาวมาบีบใส่ค่ะ แล้วก็มาคั้นค่ะ คั้นใส่น้ำบักนาวค่ะ คั้นเสร็จแล้วก็บีบน้ำออกค่ะพี่น้อง ปั้นน้ำออก นี่ค่ะ ปั้นออกแล้วก็สิเอาไก่เนี่ย เอาไก่สับไปรวนใส่น้ำต้มค่ะ ไปรวนกับน้ำต้มเดือดๆ แบบนี้ค่ะ รวนจนสุกเลยค่ะพี่น้อง ก็คือลวกล่ะค่ะ นี่ค่ะ ลวกให้เพิ่นสุกเลยค่ะ เพิ่นว่าน้ำต้มไก่มันนัวค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามารวนใส่นี่ ไอ้น้ำจากไก่สับมันก็สิลงไปในหม้อนำอะค่ะ ก็สิได้ความนัวเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอามาพักไว้ก่อน อันนี้เครื่องในกับหนังค่ะ เครื่องในตับไตเนาะค่ะ กับหนังก็เอามาต้ม ต้มจนสุกก็เอาไปซอยค่ะพี่น้อง ต้มใส่นำกันกับต้มกระดูกไก่นี่ล่ะค่ะ เนื้อติดกระดูกค่ะ มีเนื้อนำอยู่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ ตักออกมาแล้วก็เอาไปซอยค่ะ ซอยเป็นตอนสำหรับเฮ็ดลาบเด้อค่ะ ส่วนผักมื้อนี้ก็สิใส่หอมแดง ใบบักนาวซอยค่ะ หอมซอย แต่ว่าที่จริงจะต้องใส่ผักหอมเปรย์กับผักชีค่ะพี่น้อง ฝนมันตกแฮงค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมเตรียมเรียบร้อยค่ะ ไก่ก็สับเรียบร้อยเนาะค่ะ เครื่องในหั่นเรียบร้อย จะมีพริกซอยนำเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนบักนาวนี่เอาไว้ปรุงเพิ่มถ้าเกิดยังบ่เปรี้ยวค่ะ อันนี้น้ำคั้นไก่เด้อค่ะ ที่ใส่กับบักนาว เอามาลวกกับน้ำต้มเดือดๆ เลยค่ะพี่น้อง มันสุก พอมันสุกมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ ขุ่นๆ จักหน่อย แต่ถ้าไผเฮ็ดแบบเอาความสบายใจว่าสุกแน่นอนก็สิเอาไปต้มก็ได้พี่น้อง เอาไปใส่น้ำแล้วก็ต้มให้มันสุกก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำมันเดือดแฮงค่ะ ก็เอามาปรุงรสเนาะค่ะ เอาน้ำคั้นไก่นั่นล่ะค่ะ ลวกใส่กับน้ำต้มสุก แล้วก็เอามาปรุงใส่พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรส เกลือค่ะ ถ้าไผอยากใส่ปลาร้านำก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันก็นัวแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะ จากนั้นก็เอาพวกเครื่องหอมทุกอย่างลงไปค่ะ ถ้ายังบ่ส้มค่ะ ถ้ามักส้มก็ใส่น้ำบักนาวเพิ่มได้เด้อค่ะ ตามความชอบเด้อค่ะพี่น้อง กะตามปริมาณได้เลยค่ะ ขาดหยังเราก็ปรุงเพิ่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอคนน้ำปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไก่สับกับเครื่องในลงไปค่ะ จะบ่ได้เฮ็ดคือจั่งลาบเป็ดค่ะพี่น้อง ลาบเป็ดนี่เครื่องในเอาไปผัดให้มันหอมเนาะค่ะ เพราะเป็ดมันอาจจะมีความสาบความหยังมากกว่าไก่ค่ะ แต่ไก่นี่ก็เอามาลวกมาลวนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบไก่แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ออกส้มๆ นัวๆ ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มื้อนี้ก็กินกับผักสดๆ ค่ะพี่น้อง คุยกินแซ่บๆ ค่ะ มาเด้อจ้า พี่น้องแซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีจ้า